ครับผมนะไปกันต่อในคลิปที่สามนะครับ นะ ในเรื่องของการปรับ balance เสียงนะครับ mix เสียงเนาะ อ่านี่จังหวะนี้อันนี้เป็นคอร์ดนะครับ นี่ปิดไปเลยเห็นไหม นี่เปิด ทีนี้ ทั้งกลองและเบสมันอยู่ที่ไหนนะฮะ มาดูกลองและเบสนะครับ วันนี้เขาแยกไว้แล้วนะฮะ global นะครับ ที่ global General Control มีอะไรบ้างใน global นะฮะ ใน General Control พวกนี้นี่ผมตั้งไว้หมดแล้วนะครับเหลือเวลาเวลายังไม่ได้ตั้งนะครับ อันที่หนึ่ง General Control ไม่ต้องทำอะไรนะครับ อันที่สองนะครับโหมด Performance ครับ นี่ครับก็จะขึ้นมาสไตล์หนึ่งนะไม่ต้องได้ทำอะไรเนาะ สไตล์สองแน่เห็นไหมมาละ สไตล์สองก็จะมีอันแรกก็จะเป็น drum percussion อันที่สองเป็นเบส อันที่สามเป็น accom นะครับ accom นี่จะทำงานคู่กับตัวนี้นะฮะตัวนี้ knob ตัวที่หนึ่งนะครับถ้าเราหมุน knob นะฮะสังเกตดูว่า accom มันจะลดลงตามนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหม อ่า ต่อไปก็ นี่ครับ เบสนะฮะ ค่าตัวนี้นะครับปิดเครื่องเปิดใหม่ก็ยังจะอยู่ เหมือนเดิมนะฮะที่เราตั้งไว้นะครับถ้าเราปิดไว้ศูนย์เปิดเครื่องมามันก็เป็นศูนย์นะครับ เมื่อกี้อยู่ที่เก้าสิบนะครับ นะเห็นไหมกลองมันเบาไปใช่ไหม เพิ่มไปครับ สูงสุดได้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ตรงนี้พอดีอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผม นะ แค่นี้ครับ อ่า ไอตัวนี้หน้าสุดท้ายนะฮะ ในโหมดของ performance นะครับ จะเป็น media จะเป็นตัวล็อก protect ต่างๆนะครับ อ่าถ้าจะแก้ไขเครื่องในส่วนที่เป็น Factory นะครับ ให้ปลดล็อก Factory ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้นี่เวลาเปิดเครื่องปิดเปิดเครื่องใหม่มันก็จะล็อกไว้เหมือนเดิม นะครับ แค่นี้ครับนะฮะ